ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้อาจารย์แม่ก็ได้มาขอ
อืม
เลข ลาว
ขอเลขลาวฝากตอนนะคะพี่น้องเด้อ
ขอเลขลาวแม่ตะเคียนฝากต้อนค่ะ
ค่ะนี่สิขอบอกให้อีแม่ยามมื้อเว้นแสกๆนี่แหละเนาะแม่เนาะ ขอออกมาบอกลูกบอกหลานเด้อแม่เด้อ มาบอกลูกบอกหลานเป็นโตเป็นตนเลยเนาะแม่เนาะ มื้อแลงเลขลาวเด้อแม่เด้องวด
เลขลาววันที่แปด
วันที่แปดเด้อแม่เด้อวันที่แปดเดือน
ค่ะ เดือนกันยา
กันยา นะคะ ให้ ออกมาบอกเป็นโตเป็นตนแล้วเด้อแม่เด้อก็ถือว่ามนต์อีแม่เลยเนาะเนี่ยเนาะแต่งขันหาเนาะค่ะแต่งขันขอย่อขันเว้าได้แม่เด้อ อ๋อเว้าผิดเว้าถูกประการใดก็ต้องขอขมาลาโทษเนาะแม่เนาะสาธุ เดี๋ยว โชเชเจไม่กาโรเจเจเจฮัลโลโจมาการโรเจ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 เฮมาการโรเจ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 โมโรชิชิชิเมการโรจามาการโรเจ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 มาโซมาการโรโกโรเจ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 ฮารุกมาการโรเจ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 เมการโรโจโจเชตมาการเจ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 บาโฮโรเจเจเจมาการโรโจเจเจโรเจเจมาการจาโซมาการโรเจเจชิชิเมการโรเจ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 ฮาโรเจโมเจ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 มาการโรจาโจเตเวเกมาการโรเจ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  โซมาการโรเจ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 มาการโรเจเจฮารุจมาการโรเจเจเจฮารุจมาการโรเจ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 ฮารุจมาการโรเจเจเจสุไม่การโรจาฮารุจมาการโรเจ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 เรมาการโรจาเจซิซิมิการโรจาสุเจเจมาการโรเจเจเจ
ขอตัวดีแนวทางได้แม่เด้ อ ได้ตัวใดเนาะแม่เนาะ
ม่นเด้อแม่เด้
ฮารุกามาการ
ม่นเด้อแม่เด้อ
อม่นบอกลูกบอกหลานเด้
โซมาการโร
มือแรง
อ
เจเจซิมิการโรเจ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 ฮารุจเมเอชิเซเรเมการโรเจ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 มาการโร้เจเจโรเจเมการโรจาเจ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 มาการโรจาเอมาการโรเจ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 ฮาโรเจซิซิเมการโรเจเจเจฮาโรเจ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 มาการโรการโรเจเจเจฮาโรจมาการโรเจเจฮาโรจามาการโรจาเจเจจาโฮชูซีซีเมการโรการโรเจเจเจโรเจเจมาการโรจาบาสุเซเมการโรโรเจเจโรเจเจเจ
ตัวใดแม่คุณแม่เอ ย มือแรงเด้อมือแรง เล่ามือแรง มีซี่บ่ ได้ตัวใดแม่ได้ตัวใด มีซี่มาบ่ซี่มาติ ตัวใดแน่ซี่แล้วตัวใดอีกมีตัวใดอีกเอาสามตัวเลย
เฮโฮเจเจเจมาการโรการโรเจเจเรมาการโรจาฮาโรเจมาการโรเจเจซีซีเมการโรเจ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 มาการโรการโรซีเจมาการโรการโรเจเจโฮโฮเฮเจมาการโร
เอาชัดๆแม่เอาชัดๆเอา
ให้
เจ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 
ชัดๆ
แม่เขียนให้เนาะ
โซโซโซเมการโรเจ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 ฮาโรกามาเจโรโรเจเจสามสามสาม
เขียนได้บ่แม่เขียน
โอ้โอ้
สาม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 เจ็ดสองสามเจ็ดสองสามเจ็ดสอง
สามบ่แม่สามบ่ สามเจ็ดสอง
สาม
โซเซเซเซ
สามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสอง
โซโซโซเยเมการโรซาโซเจเมการูซูซูเซ
สามเจ็ดสองสามเจ็ดสองพี่น้อง
สาม
เม
ส
เจ็ดสองเนาะแม่เนาะ
การูจารู
าธุ
สาธ
เจเจมาสาธุ
สาธุมือแรงเด้อพี่น้องเด้อสามเจ็ดสองเล่ามือแรงเด้อพี่น้องเด้อต่ำเล่า
ุ สามเจ็ดสองค่ะ
สาธุสาธุเด้อ
ของคุณของแม่ตะเคียนเด้อพี่น้อง
โอ้สามเจ็ดสองค่ะ
เอาแม่ให้มาเด้อแม่ตัวนี้เด้อสามเจ็ดสองนะแม่
สามเจ็ดสองแม่ให้มาสามเจ็ดสองเด้อแม่เด้อได้มาเฮ็ดมาสร้างวัดน้ำกันเด้อแม่เด้อเอาสามตัวุตรงๆเด้อแม่เด้อสาธุสาธุสาธุ
สามเจ็ดสองเด้อแม่ตะเคียนเด้ อสาธ แม่ สามตัวตรงๆของเราประจำวันจันทร์ที่แปดกันยาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันที่แปดนะพี่น้องจันทร์มือแรงนี่ จันทร์ที่แปดกันยายนหกแปดเด้อพี่น้อง
สามเจ็ดสองค่ะพี่น้องอาจารย์แม่เนาะค่ะ มาขอเองค่ะพี่น้อง
ของแม่ตะเคียนทองนะแม่ตะเคียนทองให้ สามเจ็ดสอง
สาธุเด้อแม่เด้อให้อยู่เด้อแม่เด้อสิบเอาจัดไปเด้อพี่น้องเด้อจัดไปจัดไปค่ะพี่น้องค่ะ จัดได้จัดอัดได้หนักอัดนะคะพี่น้องเด้อสามเจ็ดสองสามเจ็ดสองมื้อเล่งนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากคำข้ามโขงนะคะพี่น้องเนาะขอให้ เอฟ ซี ที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังค่ะพี่น้องค่ะ สามเจ็ดสองตรงๆค่ะพี่น้อง